สวัสดีเดฟ ในที่สุดเนี่ยมาที่นี่เร็วๆดีนะ ก็ผมรีบมาที่สุดแล้วล่ะครับนะ ทั้งๆที่ผมเนี่ยก็อยู่ในช่วงพักร้อนไม่ใช่หรือไงกันนะทุกๆครั้งที่เรามาที่เวิร์งบลูโฮที่นี่เนี่ย ก็เพราะว่ามันคือสถานที่ที่มีความเปลี่ยนแปลงทั้งธรรมชาติแล้วก็แผ่นดินด้วย นั่นก็เท่ากับว่ามันเหมาะกับการที่เราจะทำธุรกิจยังไงกันล่ะ ตกลงให้มาทำงานหรือให้มาทำอะไรนะครับนะ โอ้จับปลาอย่างนี้เลยนะครับนะ จะจับได้สักตัวไหมล่ะเนี่ยปลามันก็ตัวเล็กนะครับนะ ปลาแถวนี้ก็ไม่กลัวคนนะครับนะ ซูชิที่จะขายเนี่ยก็ต้องเป็นปลาสดๆที่จับมาจากเวิร์งบลูโฮแห่งนี้ไง แค่นี้แหละแล้วก็ทำให้คนทั้งโลกเนี่ยอยากมาเที่ยวที่นี่เพื่อมากินปลาของเราเท่านั้น แค่นั้นอะโอเคไหมล่ะ คำถามก็คือว่าแล้วถ้าเราปฏิเสธตั้งแต่ตอนนี้จะเป็นยังไงนะครับใช่แล้วครับผมเนี่ยแหละคือนักดำน้ำมือฉมังนะครับนะแต่ผมไม่ใช่นักตกปลาหรือว่าเป็นนักประมงหรอกครับนะจะใครก็ได้แหละขอแค่หาปลามาให้ผมนะครับผมชื่อบอนชูครับ เกิดอะไรขึ้นครับแผ่นดินไหวครับคุณผู้ชม สากงสาเกแตกหมดนะครับนะ ฉันอุตส่าห์ลงเงินกับวันนี้ไปทั้งหมดเลยนะเพื่อเปิดร้านนี้ขึ้นมาแล้วนี่จะต้องมาจ่ายค่าซ่อมก่อนที่จะเปิดร้านเนี่ยนะมันไม่ได้นะเว้ย ถ้าอย่างนั้นเอาไงล่ะครับเอานะอย่าคิดมากเลยเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญของร้านอาหารคือเราเปิดร้านอาหารให้คนมากินไม่ได้ให้มาเดินชมร้านซะหน่อยดูเหมือนว่าเบนโชเนี่ยอยากจะให้ผมทำงานให้หนักขึ้นกว่าเดิมนะครับนะเพื่องานของเขาด้วยจะยังไงก็ตามไปจับปลามาอีก7ตัวเร็วเข้า ต้องทำเวลาด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเรายิ่งนานนะครับนะเดี๋ยวออกซิเจนจะหมดเอานะครับเนาะ โอเคได้มาแล้วครับปลาอะไรครับบลูแทงนะครับนะ อันนั้นอยู่ไกลเกินไปนะครับนะ ได้พอดีครับ มาแล้วครับตัวที่2ครับ ตัวที่3เล็งแม่นๆครับนิ่มๆโหนี่ถ้าปลาสดอย่างนี้นะครับเรียกว่าสดจริงๆนะครับเพิ่งจับมาจากทะเลแล้วมากินกันเลยนะครับนะ โอ้โห ไม่มีสารเคมีไม่มีสารพิษไม่มีอะไรเลยนะครับนะ นี่ถ้าลงมาแล้วเจอถุงพลาสติกนี่ทำยังไงครับก็ต้องเก็บขึ้นไปทิ้งให้ใช่ไหมครับเนี่ยนี่ถ้าลงมานี่เจอปลากระป๋องนี่ทำยังไงครับนะแปลว่าแถวๆนี้นี่มีปลาที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติอยู่ใช่ไหมครับนะ เขียนว่าปลาซาดีนแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือปลาทูหรือเปล่าครับนะตกลงมันคือปลาอะไรกันแน่ครับนะจะปลาอะไรก็ตามนะครับนะขออย่างเดียวก็คือว่าเราต้องส่งยอดให้ครบนะครับและตอนนี้เราครบปลา7ตัวแล้วครับอุณหภูมิคือ21องศานะครับนะโอ้โหนี่ บอกตามตรงอุณหภูมิแบบนี้เนี่ยอยากได้มากเลยครับนะบ้านเรานี่40องศาใช่ไหมครับนะ เห็นแล้วเย็นเลยนะครับนะ <laughs> หนาวมาจนถึงหลังเลยครับโอเคแล้วการเตรียมพร้อมเป็นยังไงบ้างครับเชฟบอนชูเอานะทุกอย่างพร้อมแล้วตั้งแต่พวกแกออกไปนะแล้วคิดบ้างแล้วว่าจะเป็นใครคนอื่นล่ะนอกจากแกน่ะง่ายๆก็คือว่าเราไม่ได้แค่หาปลานะครับเราต้องทำอาหารด้วยนะครับนะขอโทษนะครับนะแต่ผมไม่เคยทำงานในร้านอาหารมาก่อนเลยนะครับนะไม่ต้องมาพูดมากเลยแขกจะมาแล้วนะเตรียมครัวให้พร้อมเร็วเข้า อะไรกันครับเนี่ย นี่จะมัวแต่เอาเวลาคุยกันทำไมอยู่ล่ะขอชาเขียวด้วยฉันหิวแล้ว S อย่างนี้นะครับค่อยๆลินนะครับนะ ประมาณนี้ใช่ไหมครับอ๋อนี่ถ้าใจลอยเนี่ยเลย <laughs> ลินแล้วเลยใช่ไหมครับนะครับผมกด Space Bar แบบนี้ครับ แล้วก็สามารถกด Shift เพื่อวิ่งได้นะครับนะ ดูสิเขาไม่แต่จะกินซะด้วยซ้ำน่ะชอบเป็นคนที่เวลามีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยก็เอาไปแต่สนใจเรื่องนั้นๆตลอดเลยเอาล่ะอาหารนั้นน่ะคงจะไม่มีใครรับประทานแล้วล่ะดังนั้นเราคงต้องทิ้งแล้วล่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับทิ้งของกินแบบเนี้ยมันไม่ดีนะครับนะบอนชูซูชิเนี่ยเราจะไม่มีการกินซูชิที่ทำแล้วลูกค้าไม่กินหรอกนะมันสกปรกแล้วอย่าลืมซะล่ะว่าเราจะไม่ทำให้กับลูกค้าซ้ำสองหรอกนะ